มันก็ ลื่นอยู่แล้วอะแต่แบบอยากให้เห็นไงแบบการใช้งานจริงเนี่ย อ๋อเจ็บเจ็บ อีน้องเอ้ย หิวอ่ะ อยากฆ่า คือนิ่งกว่า อะไรอะ Samsung Galaxy เอส สิบ อีก อาจจะเป็นเพราะ เอส สิบ เพิ่งเปิดตัวแล้วแบบ ซอฟต์แวร์ยังไม่รองรับก็ได้ แต่ที่น่าแปลกคือ Mate เอ่อ Mate ยี่สิบ เนี่ย ตอนเปิดตัวมาเนี่ย มันก็ fps นิ่งตั้งแต่แรกแล้วไง เออ ซึ่งต่างต่างกับ อ่า ตัว Samsung แปลกเนาะ อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบ rov กันว่า หกสิบ เฟรมจะเป็นไง ลื่นไหลแค่ไหน โจมตีคลิปและป้อม จึกเข้าไป โอ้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  จึกเข้าไป เจ็บไหมล่ะน้อง เจ็บ เจ็บไหมล่ะน้อง อ้าว โอ้โอ้จะตายแล้ว จะตายแล้ว โอ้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  เอ้า อะไร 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 โบ๊ะ หายไปกับสายลม เด้อเด้อเด้อ เวลาเรามาเจอคนหัดเล่นนี่มันสนุกอย่างเงี้ย <laughs> อื้อ สบายสบาย แล้วครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปข้างล่างนะครับ โอ้โห นาตาย่าต้นเกมแม่งแรงจัด เราจะรอนะครับ เฮ้ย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 โอ้โห โอ้โห ทีเดียว เออ สวย สวยพี่สวย ของเราออกเป็นไอ้กลมๆได้ไหมเนี่ย เอาช่างมาตามที่มันเซ็ตแล้วกัน เฮ้ย ย้อนเราจะโดนไหมเนี่ย โอ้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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่โดน อย่านะอย่าทำฉัน อย่าทำฉันโอ้ยกลัวแล้ว กลัวแล้ว โอ้ จะตายให้ได้เขาบอก หันมาหันมา โอ้ ไปแล้ว กลับบ้านกัน frame rate อยู่ที่นิ่งๆหกสิบเลย อุณหภูมิตัวเครื่องเป็นไง อุณหภูมิตัวเครื่องเฉยๆ เฮ้ยแต่ว่าเริ่ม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 อุ่นมานิดนึงแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าเราเล่น พับจี เมื่อกี้ไปเออตอนนี้เริ่มเริ่มอุ่นๆ เอฟ พี เอส นิ่งมากหกสิบ คือนิ่งกว่า อะไรอะ Samsung Galaxy เอส สิบ อีกอาจจะเป็นเพราะ เอส สิบ เพิ่งเปิดตัวแล้วแบบ ซอฟต์แวร์ยังไม่รองรับก็ได้แต่ที่น่าแปลกคือ Mate เอ่อ Mate ยี่สิบ เนี่ยตอนเปิดตัวมาเนี่ย มันก็ เอฟ พี เอส นิ่งตั้งแต่แรกแล้วไง เออ ซึ่งต่างต่างกับอ่าตัว Samsung แปลกเนาะ เดี๋ยวนี้หัวเว่ยพัฒนาไปเยอะมาก เอ้ย โอ้ย เดี๋ยวนี้หัวเว่ย ถือว่าพัฒนาไปได้ดี เราจะลงไปเริ่มเอ้ย เข้าป้อมเลยบัสเนี่ยจังหวะนี้โอ้ โอ้โห โอ้โห โหบัสไม่เข้าจังหวะเมื่อกี้ หกสิบ เอฟ พี เอส หนิงหนิงเลย คือถ้าจะพูดตามสเปคนะคือ เอส เก้า อ่ะ เอฟ พี เอส ต่ำสุดอยู่ที่ห้าสิบแปดพร้อมกับอัดหน้าจอไปด้วยซึ่งถ้าไม่อัดหน้าจอ เอส เก้า frame rate ต่ำสุดอยู่ที่ห้าสิบเก้าอยู่แล้ว ฉะนั้นก็เอ่อ ไม่ต้องวัดอะไรก็ได้เนาะ มันก็ ลื่นอยู่แล้วแต่แบบอยากให้เห็นไงแบบการใช้งานจริงเนี่ย อ๋อเจ็บเจ็บ อีน้องเอ้ย หิวอ่ะ อยากฆ่า เอ้ย เอ้ยเอ้ยวู โบะตายไปแล้ว มานาหมด อืมลื่นไหมลื่นไหม เยาเกียว เออแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูสรุปของ อ่าการทำงานทั่วไปหรือว่าการทำงานกล้องอ่ะเดี๋ยวขึ้นไว้ทางมุมนี้ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็เล่นทดสอบ พับจี ก็เดี๋ยวขึ้นไว้มุมนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยวมาดูกันว่า มันทำงานแล้วเป็นยังไง อ้าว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 ห้าวห้าวจัดประหลัดบอกตายไปหมดโอ้โห แรงเกิน เอฟ พี เอส นิ่งนิ่ง อาร์ วี กลายเป็นเกมแบบธรรมดาไปเลย <laughs> สุดจัดประหลัดบอกอ่ะถ้าเกิดใครแบบว่าไม่ไม่ซื้อพวกอ่า huawei Mate ยี่สิบ X เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะซื้อ Mate ยี่สิบธรรมดาก็ได้ Mate ยี่สิบธรรมดาตอนนี้ก็ลดราคาอยู่ อุ้ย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 เล่นอะไรของกูนี่ <laughs> Mate ยี่สิบ X ธรรมดาก็ลดราคาอยู่ อือ โอ้โห ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าโอ้ เอา จะเอาเจาะเวท อ้าวเฮ้ย ตายซะงั้น ไม่นะ อย่าทำอะไรป้อมผมนะ โอ้โอ้โหหิวไม่ทัน โอ้โห ตายแล้ว โดนฆ่า เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับในการเล่น อาร์ วี แล้วเจอกัน คลิปหน้าไปแล้วครับผม